ทุกครั้งผมจะบอกว่าทุกครั้งที่ที่ที่ผมทำงานเนี่ยผมจะเอาตรงนี้ครอบกับงานไว้เสมอ ทุกครั้งที่วิจารณ์กับน้องหรืออะไรเนี่ยมันจะอยู่ในหัวไว้ เราก็เอาสูตรนี้มาครอบไว้เสมออ่ะสูตรสูตรที่หนึ่งจารย์ลองขึ้นมาห้าอย่าง อ่า เนี่ย เราก็ต้องกลับมาว่าคนดูอยากกินอะไรวัตถุดิบมีอะไรทำเป็นอะไรปรุงรสยังไงจัดจานยังไง อันนี้ไม่ได้บอกอาจารย์อาจารย์อาจารย์ลองขึ้นหน้า present อีกอันสิไอ้สิบข้อนั้นน่ะ สิบข้อนั้น สิบข้อนั้นรวมรวมคำมาได้ไหม เออสมมติเนี่ยลืมบอกอาจารย์ไป มีดาร์ธเวเดอร์ด้วยเนี่ย จริงๆพอเอาสิบข้อนั้นจับอะครับ มันจะเจอเลย จะเจอเลยว่าอะไรมันหายไป เราเรายังไม่พูดถึงข้อจำกัดนะ ข้อจำกัดว่าเอ้ยมันได้สั่งมาแบบนั้นโจทย์มาไม่ชัดอะไรเรายังผมเข้าใจข้อจำกัดหมดเลยแต่เราจะลองเอาไอ้สิบข้อเนี้ยคุณลองเอามาจับมันดู พอจับเจอปั๊บลองจับลองเทียบกับงานตัวเองปั๊บเนี่ยถ้ามันตอบโจทย์สิบข้อ ไม่มีทางที่งานจะไม่ดี จารย์ ทำอะไรอยู่วะ อาจารย์ไม่ตอบด้วยอาจารย์บอกกำลังเรียงใหม่เพราะไม่ได้บอกไว้
กำลังกำลังเตรียมให้อยู่กำลังเตรียมให้อยู่
กำลังเตรียมให้อยู่โอเค
มีมันต้องรวมพี่เอารวมทุกหน้าไง
อ๋อไม่เป็นไรก็เอาหาวิธีที่ที่จะบอกแล้วแล้วระหว่างนี้เอาอย่างนี้ เอาแค่บอกว่าสิบข้อมีอะไรบ้างก่อน
อ่า
เอางี้
อืม
อ่ะผมผมเอางี้ลำดับขั้นจะเป็นอย่างนี้สิบข้อเนี้ยมันมีอะไรอยู่บ้างแล้วข้อไหนมันสำคัญ สิบข้อเนี่ยมีอะไรอยู่บ้างอันไหนสำคัญที่ควรจับ ยึดไว้พอผมบอกเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราไปดู วี ที อาร์ ตัวนั้นกันอีกรอบ แล้วผมว่าทุกคนจะเจอคำตอบจานขึ้น present แต่ละข้อมาก่อนนะเดี๋ยวนะ อ่า จริงๆเพราะว่าเวลาที่เราเรา อ่าพอเสร็จปั๊บนะ ที่ไอ จริงๆมันมีไม่ถึงสิบคำหรอก บางคำมันมันมันยังใช้ไม่ได้ โอเค
พี่จะพี่จะอ่ะโอเค
เนี่ยผม อ่าเอาแค่ง่ายๆอ่ะ ผมเอาแค่อย่างอย่างเดียว สุดทาง สุดทางสร้างเขี้ยว จับโจทย์ จับโจทย์สุดทางสร้างเขี้ยวแค่นี้ผมเอาแค่สามอัน เดี๋ยวนะจับโจทย์ สุดทางสร้างเขี้ยวผมเอาแค่นี้พอ เอาแค่นี้พอก่อน มันจับโจทย์สุดทางแล้วก็สร้างเขี้ยวเอาสามเรื่องเนี้ยเรากำลังจะมาจับคอนเทนต์ที่ พี่ๆน้องๆทำกันมา แล้วดูซิมันใช่ปะ โอเคอ่ะอาจารย์แบงค์เริ่มที่ ที่เรื่องฟาง ได้ไหมได้ไหม
ได้ครับสักครู่แป๊บ
เออเรื่องฟางที่ไหนนะที่ไหนนะนครสวรรค์หรือชัยนาทนะ
นครสวรรค์
พี่ๆนครสวรรค์อยู่ไหนครับขอเสียงนิดนึง ไหนพี่อยู่นครสวรรค์ขอเห็นนิดนึง พี่นครสวรรค์ตอบตอบนิดนึงอยากเห็นหน้าจังเลย
สกรีน นี่ครับ ให้ผมเล่นเลยไหม
โอเค เดี๋ยวนะพี่นครสวรรค์ขอเสียงนิดนึงครับ ผมจะนับหนึ่งถึง สามถ้าไม่ตอบผมจะเพละ หนึ่ง สอง โอเคครับสาม ถ้าทางพี่คงติดภารกิจอย่างอื่นอยู่พี่ครับตอนนี้เราทั้งประเทศกำลังจะดูงานพี่นะครับแล้วเราจะร่วมคอมเมนต์กันผมจะลองวิพากษ์งานนี้ ด้วยหลักที่เราใช้ในการทำรายการโทรทัศน์ ของผมโอเคไปครับ
นู้จะทำอะไรนะ
จะเผาอะสิ
เผาทำไมฟางอะ
อ้าวมันไม่ได้ใช้อะไรแล้ว
ฟางมันมีประโยชน์รู้ไหมเนี่ย
อ้าวใช้ทำอะไรได้บ้างอ่ะ
ไปเดี๋ยวพาไปดู
เราพาไปที่หมู่สองตำบลนากลางอำเภอกรกพระจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ที่นี่เขารวมกลุ่มแปลงใหญ่ข้าวและได้รับการจัดสรรงบประมาณ จากโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งทางกลุ่มได้นำงบส่วนหนึ่งมาจัดซื้อเครื่องอัดฟางก้อน เพื่อนำฟางมาใช้ประโยชน์ ลดการเผาสร้างรายได้ ที่สำคัญลดต้นทุนการผลิตด้วยค่ะ
ครับฟางเราก็ มาเพิ่มมูลค่าให้กับทางกลุ่มของเราก็เราคือฟางถ้าลูกกลุ่มเราเกี่ยวข้าวแล้วเราก็จะมาอัดฟางไว้ไปขายให้กับ ในชุมชนที่ใครต้องการมีเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วก็เอาไปคลุมดิน ตามไร่สวนนะครับพอมาปีสองปีเนี่ยปีนี้เลยยังไม่มีใครเผาสำหรับซังนะครับยังไม่มีใครเผาเลยผมบอกเลยว่าใครจะเผาซังเนี่ยถ้าไม่รู้จะไปไหนอะผมขอรับซื้อก้อนละหนึ่งบาท ทั้งหมดเลยครับ หนึ่งก็คือลดต้นทุนการ ไถกบตอซัง ถ้าเราทำต่อต่อไปเรื่อยๆอ่ะมันจะมีการ ประหยัดปุ๋ยเราไปเยอะเพราะเราไถกบตอซังทุกปีทุกปีเนี่ยก็ก็มันก็ไม่มีมลพิษกับชาวบ้านครับมันก็จะ หายใจปลอดโปร่งเลยครับ
ฟางเหล่านี้นอกจากให้เป็นอาหารสัตว์ ทำปุ๋ย ทำพืชคลุมดินแล้ว ทางฟากของชาวบ้านบ้านถนนโค้ง ตำบลหนองกรด อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ เขาเอาไปทำเห็ดฟางค่ะ จากลองทำเพื่อหารายได้เสริม กลายเป็นรายได้หลักของครอบครัว เดือนหนึ่งก็หลายหมื่นบาทค่ะ
เมื่อก่อนเคยเผาครับ แต่ทำให้ดินเสีย ตอนนี้เราก็ได้ความคิดขึ้นมาใหม่ อัดฟางในนาข้าวเราที่เราทำเขาไว้ มาทำเห็ดฟางในโรงเรือนนะครับ เฉพาะเห็ดอย่างเดียวรายได้รายได้ก็ประมาณอยู่ สี่ถึงห้าหมื่นบาท ฟางก็ต่อหนึ่งโรงเรือนสิบสองก้อนครับสิบสองก้อนนี้ใช้ได้ประมาณครึ่งเดือนครับสิบห้าวัน ข้อดีของฟางก็ นำฟางมาใช้ก็เป็น รายได้เสริมอีกขั้นตอนหนึ่ง ในครัวเรือนนะครับ เราไม่เผาฟาง ดินจะดีขึ้นครับ ดีกว่าเราเผา
จังหวัดนครสวรรค์เรานะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านเกษตรจังหวัดนะครับก็มีแนวนโยบายนะครับว่าให้รณรงค์ในเรื่องของการไม่ให้ชาวบ้านในการเผานะครับแล้วหลังจากนั้นแล้วนะครับเรา รณรงค์เสร็จเรียบร้อยแล้วมันต้องเดินต่อว่าไม่เผาแล้วชาวบ้านเอาไปทำอะไรได้ก็แนะนำให้เกษตรกรนะครับ หันมาว่าหนึ่งอย่างน้อยฟางที่เราไม่ฟางที่เราไม่เผาเนี่ยนะครับก็เอามาทำเป็นฟางก้อนนะครับอัดก้อนนะครับเพื่อนะครับสต็อกไว้ขายในของช่วงฤดูที่ขาดแคลนอาหารสัตว์นะฮะก็จะได้เพิ่มมูลค่าของฟางได้นะนอกจากนั้นนะครับก็เอาฟางนะครับนี้นะครับไป กลบในพื้นที่ไม้ผลไม้ยืนต้นหรือแปลงพืชผักต่างๆนะครับเพื่อรักษาระดับความชื้นนะฮะในในพื้นที่ดินได้นะครับแล้วก็สามารถนำนะฟางข้าวมาเพาะเห็ดฟางซึ่งสามารถเป็นสร้างเป็นอาชีพเสริม
รู้อย่างนี้แล้วเก็บฟางเอาไว้สร้างรายได้ให้กับครอบครัวลดต้นทุนการผลิต ดีกว่าเผาแล้วเกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เสียทั้งเงินเสียทั้งสุขภาพ ดังนั้นพวกเราเกษตรยุคใหม่มาหยุดเผาตอซังฟางข้าวกันนะคะ
โอ้สุดยอดจริงๆน้องฟางจ๋า โอ้
<laughs> โอเค โอเคครับก็พอเราเห็นเนี่ยผมว่าพอเอาเอาไอ้สามอันนั้นจับอะ กับบวกอันแรกที่เป็นคอนเทนต์ยุคใหม่อะ เช่น เราต้องจับคนดูให้ได้ภายในสิบวินาที ผมลืมเรื่องทุกอย่างไปก่อนนะครับ คอนเทนต์มา เนื้อหาก็คือคนจะไม่เผา ฟางข้าว เอาไปทำ บางอย่างได้ โดยเป็นนโยบายจัดส่วนหนึ่งส่วนของภาครัฐอะไรก็ว่ากันไป งานชิ้นเนี้ยคือคือถ้าเป็นงานดูกันเองผมโอเคแต่ถ้าเป็นงานที่เราบอกว่าเฮ้ยเราปักเป้าไกลอะ ทำยังไงว่าที่ให้คนเอางี้ทำยังไงนึกนึกนึกอีกแบบนึงเลยทำยังไงให้ ให้ ช่องอื่นเอาไปออก เมื่อปล่อยออนไลน์แล้วเอาไปออก สิบวิแรกต้องจับให้ได้แล้วมันก็ต้องมีว้าว มันต้องมี wow factor ผมขออย่างหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งที่ใช้ในรายการเสมอนะครับมันหรือคอนเทนต์เสมอมันต้องมี wow มันต้องมี wow factor อันเนี้ยในอันเนี้ยมันไม่มีอะไร wow factor พอเอากลับมาที่สามอันนะครับ คือคือ สุดทาง ตอนเนี้ย พี่เลือกทางไหน มันไม่ได้เลือกทางมันเล่าแบบไปเรื่อยๆ เพราะว่าเรายังไม่รู้กันว่ามันจะไปทางไหน สมมุติเช่นเช่น เอ่อผมผมไม่แน่ใจว่าว่าท่านสุดท้ายที่ที่มาให้สัมภาษณ์ตอนท้ายคือใครเป็นผู้ว่าเป็นอะไรทั้งหลายหรืออะไรก็ตามนะครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยจัดฟางอะไร challenge สักอย่างหนึ่งอ่ะแล้วรวมชาวบ้านมารวมกันทำอารมณ์เหมือนปลดหนี้นะเป็นอีเวนต์เล็กๆแล้วเล่าให้มันสนุก ให้มันมีอารมณ์ที่เอาไปเล่าเป็นในเชิงสเก็ตข่าวได้ผมผมอย่างนั้นผมยังรู้สึกเฮ้ยมันสนุกกว่า ตอนนี้พอ ที่บอกว่าสร้างเขี้ยวอ่ะที่เราจะสร้างความ สารคดีตัวเมื่อกี้ยาวเท่าไหร่อาจารย์ประมาณสักห้านาทีได้ไหม
สามนาที
อ่ะสามนาที
กว่า
สามนาทีเนี่ยมันมีอะไรว้าวบ้างผมไม่เห็นความว้าวอะครับ รู้ผมรู้อยู่ว่าเออมันมีฟางมันน่าทำมันมีอะไรยังไงที่จะทำมันปึ้งขึ้นปึ้งขึ้นอ๋อมันมีว้าวอันนึงที่ผมรู้สึกนะ ที่ตอนท้ายที่ลุงปล่อยฟางจ๋าอันนั้นอันนั้นมีมีความเออน่ารักดี แต่โดยภาพรวมอะครับผมผมมองว่าคอนเทนต์เนี้ยไม่มีเขี้ยว ผมมองว่าแล้วก็ไม่ได้เลือกทางแล้วก็ไม่ไม่ได้พามันไปไหน มันมันมันก็เลย เป็นคอนเทนต์กลางๆถามว่าน่ารักไหมน่ารักแต่ ผมมองว่า มันยังสนุกไม่พอ ถ้าถ้าเป็นงานที่น้องทำมาแล้วเสนอผมนะครับ โอเค นิ่งกันหมดเลย <laughs> จารย์จารย์เห็นว่าไง
อ่าโดยส่วนตัวผมว่ามันก็มี จุดที่จะสร้างความว้าวได้หลายจุดอยู่นะครับ
อืมอืมยังไงยังไง
อย่างเช่นถ้าเกิดเทียบเทียบแล้วอ่ะถ้าเกิดเราเล่นกับพวกแบบว่า รายได้เกษตรกรจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาอะไรเงี้ยเหมือนพวก หากิมมิกว่าหนึ่งหนึ่งอะไรนะฮะ หนึ่งไร่ทำตึ้งๆเราจะได้ฟางอีกอะไรก็คือ detail ว่า เราจะได้อะไรจากจากสิ่งนี้บ้างทำเห็ดฟางได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยเอาไปทำอะไรได้บ้างเห็ดฟางถ้าเกิดใช้วิธีเล่าแบบที่บอกเคยแบบแบบว่าสารคดีเกาหลีอ่ะมันจะกักกักเราไว้ก่อนแล้วก็ค่อยไป
อืม อืม อืม
โจ๊ะว่าโอ้โหมันมันมันเขาเรียกว่าอะไรครับ
อืม
หา react ให้ให้อ่ะพอดีตอนนี้เหมือนเวลาไปเจอเห็ดฟางก็ก็เข้าใจมันก็คือไปเจอเห็ดฟางแต่ถ้าในวิธีการครีเอทีฟทำตัดต่อมันจะต้องบอกว่ากักว่าและฟางที่นี้มันจะไปทำได้ในสิ่งนี้โอ้ว้าวไม่น่าเชื่อคือมันมันเพิ่มอรรถรสได้ในวิธีการปรุงครับ
อืม อืม อืม
ผมคิดว่าอย่างนั้นแต่ถ้าเท่าที่ผมดูผมชอบนะในโดยส่วนตัวมันก็น่ารักเพลินๆดีครับ
อืม อืม
คอมเมนต์จากผม
โอเค มันน่ารักแต่มันมันเป้ามันไม่ได้ถูกปักตั้งแต่ต้นลองคิดใหม่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีโจทย์ให้ปักเป้าไกลๆเลยแล้วสนุกคิดกัน นะ โอเคครับ
โอเคมีมีมียกมือจ้ะค่ะพี่จากประชาสัมพันธ์ศรีสะเกษใช่ไหมคะ
อ่า อ่า ครับ ครับ
ครับผมศรีสะเกษครับ
พี่ พี่ไปครับ ครับ
เอ่ออาจารย์รุ่งอาจารย์แบงค์ครับ พอดีถ้าถ้าดูตามตามที่นำเสนอตั้งแต่เช้าเนาะโดยเฉพาะในส่วนของคลิปหรือว่าเอ่อ สกู๊ปข่าว บังเอิญว่าโจทย์ที่เขาตั้งมาเนี่ยค่อนข้างที่จะค่อนข้างจะ ระยะเวลาที่ให้มาเนาะอย่างอย่างอย่างน้อยนี่ อย่างของกรมประชาสัมพันธ์ก็จะให้มาทุกทุกวันอังคารพอครม.ประชุมเสร็จ อ่าก็จะมีการเรียงเป็นข้อมูลมาให้ว่ากี่ประเด็นกี่ประเด็น ทีนี้ระยะเวลาของการทำเนี่ยก็คือประมาณสักไม่เกินห้าวัน
ครับ ครับ
ที่ให้มานะครับประเด็นใหญ่ที่เท่าเท่าเท่าที่ผมดูนะฮะเท่าที่ดูวิพากษ์มันตั้งแต่เช้าก็คือว่าหนึ่ง
ครับ
เรื่องของ ฝุ่นละอองขนาดเล็ก ห้าจุดสอง กับการแก้ไข นี่คือประเด็นนะแต่ว่าทีนี้ถ้ามองดูของที่ทำออกมาคือว่า เขามองว่าทำยังไงจะลด พี เอ็ม ห้าจุดสอง ลงกลับเป็นว่าไปทำปุ๋ยหมักหรือว่าสร้างรายได้ขึ้นมา ส่วนที่สองคือเรื่องของการท่องเที่ยว อยู่ที่แม่ฮ่องสอนตั้งแต่เช้านะก็คือถ้าจะมองดูก็คือ น้องก็พยายามที่จะนำเสนอในประเด็นที่ว่าทำยังไงก็ตามเพื่อให้คนที่อยู่ใน เขาเรียกว่าชายขอบหรืออยู่ไกลพื้นที่เนี่ยจะได้มีโอกาสได้เอาสิ่งที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นมาทำเป็นแหล่งสร้างการท่องเที่ยวและสร้างรายได้แต่ประเด็นตรงนั้นก็คือเรื่องของ คนละครึ่งครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กล้วย
เอ่อ
พี่กล้วยขออนุญาต ที่ศรีสะเกษ
ครับครับ
พี เอ็ม มันเป็น ห้าจุดสอง ไปแล้วเหรอ มันไม่ได้ สองจุดห้า เหรอ โต๊ดเร็วจริงเลย
สองจุดห้า สองจุดห้าครับ
แซวแซวแซว
ครับครับครับ
อ่าครับครับ
ขอบคุณครับพี่น้อยครับเอ่อคือจริงๆนะในส่วนของทางทางเหนือเนาะทางแม่ฮ่องสอนเนี่ยคือเรามองดูเนี่ยถ้ามองดูในในแง่ที่เราจะนำเสนอการท่องเที่ยวคือเขาพยายามที่จะเอาเรื่องของคนละครึ่งเข้ามาเราก็เลยมองดูว่า เอ่อการการที่เราจะเรียงอะไรต่างๆเพื่อให้มันสวยงามดูเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดเวลาสามสามนาทีครับ แต่การจะไปเล่นแบบว้าวๆเนี่ยผมว่ามันมันทำได้ แต่ว่าถ้าเราไปออกสื่อในส่วนของกรมเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดอยู่ก็เลยขออนุญาตหารือตรงนี้ว่าการที่เราจะไปเล่นนอกกรอบสักให้มันเหมาะให้มันควรเนี่ยควรจะอยู่จุดตรงไหนครับเลยขออนุญาตเรียนถามทั้งอาจารย์รุ่งและอาจารย์แบงค์ครับขอบคุณครับ
คำถามมันมันแบ่งเป็นสองส่วน
อ่า
คำถามคือยกตัวอย่างว่านโยบายที่ได้รับมา กับส่วนที่สองคือพอทำ มันอยู่แค่สามนาทีมันจะทำว้าวมันจะออกนอกกรอบได้แค่ไหนกรมประชาสัมพันธ์จะโอเคหรือเปล่า
อ่าใช่ครับใช่
เนี่ยแบบส่วนไหมผมผมก็เลย
ครับครับ
ก็เลยกำลังที่ที่ให้ยุ้ยนั่นเพราะนึกนึกอ่าก็นึกนึกว่าช่วยกันฟังอยู่ว่าเอ๊ะผมเข้าใจถูกไหมพี่จะใช้ถามสองข้อนี้ถูกไหม
ใช่ครับใช่
โอเคอ่าเรื่องข้อแรกผมขอวางไว้ก่อนนะเพราะเพราะว่าถามเลยตอบยากเรื่องข้อสองอะเรื่องกรอบอะครับผมผมมองว่าคือสมมุตินะครับพี่บอกที่มีสามเรามีสามนาทีสมมุติเราไปสร้างบางอย่างที่ที่เล่าแล้วมันมีความสุขมันสนุกกว่าเป็นสารคดีเฉยๆผมว่าไม่ออกนอกกรอบ
อืมอืม
ยกตัวอย่างเช่นเช่นพี่ไปสร้างเป็นกิจกรรมอะไรบางอย่างให้ทำให้เกิดแล้วพี่เล่าแบบเอาแค่สะเก็ดข่าวพออย่างเงี้ยผมว่า มันซึ่งสะเก็ดข่าวเป็นสิ่งที่เราเซตขึ้นให้มันเกิดความสนุกนะครับผมว่าผมว่าอย่างเงี้ย
ครับ
รอดไม่นอกกรอบอืม
อืม
นั่นเองครับอาจารย์แบงค์ เหมือนอาจารย์แบงค์มีประเด็นเมื่อกี้
ไม่มีผมแค่บอกว่าเข้าใจครับบางทีมันแบบว่า มันงานแบบเหมือนจะเล่นมากก็ไม่ได้เพราะมันเป็นราชการมันก็ต้องมีความเป็น
เล่นได้พี่เชื่อว่าเล่นได้สุดท้ายถ้าอยู่มันมันมีบางอย่างผมเชื่อว่าเล่นได้ผมเชื่อว่าเล่นได้คือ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  มันเป็นงานอารมณ์ดีไม่ใช่งานโปกฮา อ่านึกออกว่างานที่มันอารมณ์ดีแต่ไม่ใช่งานโปกฮาเนี่ยผมผมว่าได้แต่ท้ายที่สุดนะครับถ้าคือคือถ้าเอาเอาผมก็แค่แชร์ผมแค่คิดถ้าเป็นผมผมจะเอาไอ้สิ่งที่ที่ผมใช้ในการทำงานแล้วมาคิดให้ครบมันจะเจอทางบางอย่างแล้วมัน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 ไม่หลุดกรอบไปไกลหรอกครับ จะบอกพี่อย่างนี้เพราะว่าภาพที่ผมเห็นก็ไม่ได้แบบหลุดหลุดไปไกลครับ แต่บางทีคือคือ เราจะมีภาพจำบางอย่างอ่ะ คือคือเราก็จะมายืนเรียงๆกันนะแล้วก็มีผู้ใหญ่แล้วก็มาพูดนโยบายเออเราเราลองลองลองลบภาพจำนั้นกันไหมครับแล้วหาภาพใหม่กันซึ่งซึ่งซึ่งเราคงต้องช่วยกันหาว่าเอ้ยเราเราเราจะจะไปทางไหนอ่ะไม่งั้นมันก็จะเป็นแบบเดิมอะครับมันก็จะเป็นแบบเดิมอยู่ที่ที่ที่มันเป็นเป็นกันอยู่ ซึ่งถ้าให้ผมนึกตอนนี้ผมคงตัดเล่าไปเล่ามาเล่าแบบเรียลลิตี้เล่าเล่านู่นนี่และนั่นอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งคิดทันทีคิดไม่ไม่ไม่ยังไม่หมดจดเบ็ดเสร็จหรอกแต่ผมมองว่าภาพแบบเนี้ยการเรียงแบบเดิมที่เป็นภาพจำเนี่ยอันเนี้ย เรา เราลองเราลองเอาวางไว้ก่อนเสร็จปั๊บในแง่ของความรู้สึกของคนดูเราเอาไอ้สิ่งที่ที่ผมบอกไปเมื่อเมื่อตอนเช้าทั้งหมดเนี่ยลองมาจับเวลาที่คิดพอเสร็จปั๊บวิธี present ผมเชื่อว่ารสชาติมันจะเปลี่ยน เพราะว่าเอ้ยเราเราเราจะมีอยู่ว่าคือ เราก็ต้องยอมรับนะครับเพราะบางครั้งเวลาที่เราทำงานผมก็ทำงานให้หน่วยงานราชการอื่นอยู่บ้างเราก็รู้ว่างานโดยส่วนมากคือคือคือหน่วยงานราชการมักจะ กลัวไม่ดีต่อสุขภาพ ต้องจืดจืด ต้องจืดจืดอย่ารสจัด แต่ผมว่าในขณะที่มันดีสุขภาพเนี่ยมันมันมันเล่าให้มีรสชาติได้แล้วผมก็ชวนพี่น้องพี่ๆน้องๆอ่ะเฮ้ยเรามาเล่าให้มีรสชาติกันเพราะบางทีเราก็ก็กังวลไป จนเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็เลยชวนว่า มันลองปรับอะไรกันใหม่ๆในขณะเดียวกันเข้าใจว่าก็มีผู้ใหญ่ก็มีอะไรอะเดี๋ยวผมว่าอาจจะลองถ้าถ้าสามารถ บอกพี่ๆเขาได้ว่าพี่เราลองเปลี่ยนกันไหมเราลองเป็นอีกแบบหนึ่งโอเค ฐานเดิมเราคือเอาเรื่องราวจากรัฐบาลนี่แหละมาเล่าให้ประชาชนได้ฟังแต่วิธีการเล่ามันอาจจะต้องเปลี่ยนมันคงไม่ได้พลิกหน้ามือเป็นหลังมือแต่พี่ๆอาจจะต้องลองยอมรับวิธีใหม่ๆของ พี่ๆประชาสัมพันธ์ทั่วประเทศนะลองกันไหม ผมเชื่อว่าพี่ๆเขาสนใจนะ เพราะไม่งั้นนะครับไม่เอาผมมานั่งพูดให้พี่ฟังหรอก ถูกปะ
<laughs> งั้นงั้นขอขออนุญาตขออนุญาตถามประเด็นง่ายๆที่ที่ชาวบ้านกำลังสนใจในขณะนี้ครับ
ครับ
ปีนี้ปีนี้ปีเสือนะครับ
ครับ
แต่ว่าปีนี้เสือกลับถูกหมูกัด ในประเด็นง่ายๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราเราจะตีในตีความความน่าสนใจของชาวบ้าน ถ้าเราจะเอาเสียงชาวบ้านขึ้นมาโชว์เนี่ยหรือว่าสะท้อนออกมาเนี่ย ขออนุญาตว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะรับไหม
ผมว่ารับ
หรือว่าในมุมในมุมมองที่เราจะทำสื่อเอาเรื่องหนักๆให้ทำเป็นเรื่องเล่นๆง่ายๆเนี่ยผมอยากได้ลักษณะที่มุมมองอย่างนี้บ้างครับ
คืองี้ผมเห็นด้วยผมผมว่ารับคืออย่างนี้คือคือโดยส่วนตัวผมก็เคยพบท่านอธิบดีบ้าง
ครับ
ถ้าคือบางทีพอเราเป็นข้าราชการอ่ะเราก็จะมีกรอบบางอย่างเฮ้ยไปยุ่งเดี๋ยวกรมนั้นมันเดือดร้อนกรมนี้มันจะรู้สึกกรมนั้นเป็นอย่างนี้กระทรวงนี้เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเปล่าเลยนะผมว่า
ครับ อืม
ท่านอธิบดีพี่อูไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นพี่อูรู้สึกอย่างเฮ้ยมันมีรสชาติได้เพราะมันเป็นเสียงของประชาชน แล้วสมมุติพี่ทำนะร้อยคำถามหมูกัดปีเสือพี่ทำมาเลยถ้าพี่หามาได้ไอ้ทางนี้ก็ถามทางนั้นก็ถามทางนั้นก็ถามแล้วอันนี้ใครจะตอบ พรุ่งนี้มาหาคำตอบด้วยกันแล้วก็ลองไปถามเนี่ยครับชาวบ้านก็ถามมาแบบนี้ท่านว่าไง
อืม
ผมว่าไม่ว่าจะตอบว่ายังไง นี่คือเสียงจากชาวบ้านยังไงคอนเทนต์ที่น่าสนใจได้ถูกนำเสนอไปแล้ว สมมุติอย่างนี้เป็นต้นนะผมว่าไม่ไม่มีอะไรกรอบเลยแล้วแล้วผมว่าบางทีกรอบบางอย่างอ่ะด้วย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 พี่อยู่เราเราอยู่ในงานแบบข้าราช
ครับ
ราชการกันมา
อ่าครับ
ถูกไหมพี่เราบังเอิญกรอบบางอย่างเราสร้างเองครับแต่ผมมองว่าทางผู้ใหญ่อ่ะไม่ได้มีกรอบขนาดนั้น เพราะว่าผมผมก็เคยได้ได้ร่วมงานได้ทำอะไรกัน พี่บอกไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเพราะสุดท้ายอ่ะผมว่าคำหนึ่งที่น่าสนใจอ่ะนะครับ เราอยู่ข้างประชาชน ประชาชนสงสัยเราก็ถาม และพอประชาชนสงสัยถามบางทีนโยบายบางนโยบายมันตอบคำถามนั้นโอ้โหเราทำย้อนเลยเฮ้ยเรารู้มีนโยบายนี้มาเว้ย มีนโยบายนี้มา เราเอาคำถามที่แม่งสอดกับนโยบายเนี้ยมาใส่ ผมว่ายิ่งสนุกใหญ่แต่วิธีถามเนี่ยมันก็คงไม่ใช่แบบแบบ
อืม
พี่ก็ต้องนึกให้มันสนุกอ่ะพี่จะไปทางไหนพี่จะไปแบบเฮ้ยชาวบ้านถามมาร้อยคนเว้ยแล้วก็เป็นทางนู้นถามคนนี้ถามคนนี้ถามแล้วก็ภาพในจอมีร้อยคนถามว่าเมื่อไหร่หมูจะลดราคา
ครับ
ถามแบบเนี้ยสมมุติอย่างเงี้ยผมว่าเออเว้ยน่าสนใจเว้ยแล้วก็ต้องมาฟังว่ามันขึ้นอยู่กับใคร รัฐมนตรีไหนตอบกระทรวงไหนตอบหรือแล้วจะตอบว่ายังไงอันนั้นเรื่องตอบเป็นเรื่องของเขาแต่นี่คนถามอะประชาชนถามอะสมมติอย่างนี้เป็นต้นครับพี่ พี่ก็เอาตรงนั้นมานำเสนอเพราะถ้าคลิปความยาวสามนาทีผมขอสักห้าว้าว แค่นั้นแหละแล้วมันว้าวจริงๆว้าวที่หนึ่งคือคอนเทนต์มันว้าว คอนเทนต์อันที่สองคือคอนเทนต์มันไม่ค่อยว้าวงั้นเราหาวิธีการนำเสนอที่ว้าว บางครั้งพี่พี่ไม่รู้ผมไม่รู้จังหวัดไหนพี่แต่งเพลงลูกทุ่งใหม่ก็ได้แต่งเพลงขึ้นมาแล้วสามนาทีเท่ากันแล้วพี่ก็เล่าเรื่องนี้แล้วก็เอา story เป็นมิวสิกวิดีโอพี่ขึ้นซุปเปอร์ละรูดแบบคาราโอเกะนี่วิธีนี้ก็ได้ ผมว่ามันยังมีความน่าสนใจ สมมุติอย่างนี้เป็นต้น นะครับดังนั้นเวลาทำงานจากนี้ไปลองเอาไอ้ไอ้ไอ้สิ่งที่ผมเคยลองบอกเมื่อเช้าเนี่ยลองไปจับกับงานพี่ดูหรือตั้งตั้งไว้แล้วก็ลองทำงานให้ให้ให้มันตอบตาม criteria เหล่านี้ผมว่าตอบสักสามสี่ข้อ งานพี่จะอีกแบบนึง โอเค ผมจะเข้ามาที่การ แจกโจทย์
โอเคค่ะ
โอเคครับคืออย่างนี้ ผมมองว่างี้ เราเราก็มาคิดว่าเราคือกรมประชาสัมพันธ์ถูกไหมครับ มันก็บอกอยู่แล้วเรามีหน้าที่บอกแจ้งข่าวทั้งหลายที่เกี่ยวจากภาครัฐไปสู่ประชาชนรวมถึงถ้าประชาชนมีปัญหาอะไรเราก็พร้อมที่จะรับเรื่องเพื่อมาคุยกับฝั่งรัฐนี่ผมผม position พวกพี่ไว้แบบนี้เลยนะ เสร็จแล้วหน้าที่หนึ่งเนี่ยหน้าที่เราคือประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์คือการทำให้คนรู้ ผมเนี่ย นับตั้งแต่ทำงานมาครับผมทำงานมายี่สิบกว่าปี ไม่มีวันไหนที่ผมไม่อยากมาทำงาน เพราะว่าผมสนุกกับงาน ผมสนุกกับปัญหาที่มันอยู่ตรงหน้า แล้วพอแก้ได้แม็กสะใจเว้ย แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมหันหลังกลับไปมองสิ่งที่ผมผ่านมาแล้วเนี่ย เฮ้ยมันก็รู้สึก หายใจได้ลึกๆว่าเฮ้ยมันผ่านมาได้เว้ยแล้วเราผ่านมาได้ด้วย ด้วยมันโอเค ซึ่งซึ่งผมว่าคนที่สำเร็จทุกคนนะครับแม้กระทั่งป๋าเต็ดหรือแม้กระทั่งใครต่อใครที่สำเร็จในวงการสื่อ ไม่มีใครทำงานไม่หนัก แต่ความหนักนั้นเขาไปหนักที่แบบเขาคิดมาอย่างดี และที่สำคัญเขาสนุกกับมัน ผมก็เลยอยากบอกพี่ๆทุกคนว่าพี่ครับลองสนุกกับงานนี้ดู เป็นครั้งแรกที่มันไม่มีกรอบ อยากให้สนุกกับมัน แล้วผมอยากให้ไอ้ความสนุกแบบนี้พี่ลองเอาไปใส่ ในงานที่ทำประจำในอนาคต นี่คือสิ่งที่ผมอยากทำอยากให้มันเกิดขึ้น นั่นเองครับที่ฝากไว้